จีบจริงเปล่า จีบจริงเปล่าคิดกับเราจริงเปล่าเราเป็นคนจริงจังนะเว้ย ถ้าผู้หญิงจีบเธอ ไม่เคยมีนะ อืม น่าจะไม่ไม่เคย ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าก็ยัง มันก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีใครมาจีบอะเศร้าปะชีวิตเศร้าปะเราไง จีบจริงเปล่าจีบจริงเปล่าคิดกับเราจริงเปล่าเราเป็นคนจริงจังนะเว้ย แต่ว่า too bad ทุกคนหนูหนู I like boys but in the future mm, I'm not I'm not sure ทุกคนรู้สึกเหมือนอกหักไหม <laughs> ใครก็อยากเป็นแฟนกับเธอไม่จริง ทุกคนอกหักทุกคนวันหนึ่งทุกคนก็ต้องเจอคนที่ลงล็อกกับทุกคน Me too ปันชอบผู้ชายสูงเท่าๆกันหรือเปล่าไม่ ชอบคนสูง สูงแบบสูง เพราะว่าหนูว่าหนูก็สูงอยู่นะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด